เมื่อคืนนี้นะคะ ระหว่างที่แบมแบมค่ะเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะ แบมแบมก็ยังโพสต์ Twitter นะคะ บอกว่าอบอุ่นนะคะกับเพลงนี้ค่ะคุณผู้ชม เออแต่ว่าแอดฟังแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะ เป็นเพลงที่แบบ ฟังได้สบายๆนะคะ บนเครื่องนะจ๊ะ ไปดูความน่ารักของอากาเซ่เกาหลีแล้วก็อากาเซ่ไทยค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่แบมแบมค่ะเพิ่งจะขึ้นเครื่องนะคะ แบมแบมยังไม่ถึงเมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ อากาเซ่เกาหลีค่ะก็โพสต์ทวิตเตอร์นะคะบ่นคิดถึงแบมแบมกันซะแล้วนะคะ จะรีบไปไหนคะคุณน้องนะคะ ให้แบมแบมค่ะถึงเมืองไทยกันซะก่อนนะคะ อากาเซ่ไทยค่ะก็ไปตอบกลับโพสต์นี้ด้วยนะคะ โดยบอกว่าให้ไทยแลนด์ได้เจอบ้างเหอะ ผู้ชายไม่ได้เหยียบแดนเมียหลวงมาสองปีละฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่า ก็คนเขารักกันเนาะแต่แบ่งให้เมียหลวงบ้างก็ได้ คนที่นั่นเจอบ่อยแล้ว แต่คนทางนี้นาน เออ นั่นแหละนะคะ ก็เป็นความน่ารักของอากาเซ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาเซ่เกาหลีหรือว่าอากาเซ่ไทยนะคะ ก็ต่างก็ รักแบมแบมนะคะ คิดถึงแบมแบมกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ Exclusive ค่ะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณแม่แบมแบมนะคะ หลังจากที่แบมแบมค่ะ กลับมาเมืองไทยนะคะ ในรอบสองปีค่ะคุณผู้ชมโดยคุณแม่แบมแบมค่ะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ พอทราบว่าแบมแบมจะมานะคะ ก็ลุ้นตลอดนะคะ กลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตัวน้องเองก็อยากจะมามากแล้วนะคะ แล้วก็อยากขึ้นเวทีเหลือเกินแล้ว ซึ่งคุณแม่ได้เผยว่านะคะ ไม่ได้เจอน้องนานมากนะคะ คิดถึงน้องมากจริงๆ แล้วก็ด้านแบมแบมก็ได้โทรมาว่า ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วยังไงก็ได้มาแน่นอน แบมแบมนับวันรอที่จะมาไทย เขาดีใจมากแล้วก็ได้มาร่วมเขาดาวสองพันยี่สิบสอง ที่พัทยา ถือเป็นรอบ สอง ปีที่ได้กลับมา และในส่วนทริปเที่ยวกับครอบครัว คุณแม่เผยว่าแบมแบมก็อยากจะเที่ยว แต่เขากลัวว่าการเจอแฟนๆครั้งแรก เขาคาดหวังว่าจะต้องดูดีมากๆ ก็อยากจะดูแลผิวเอาไว้ เพื่ออยากให้แฟนๆได้เจอกับเขาแบบที่ดีที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าแบมแบมค่ะ เป็นห่วงความรู้สึกของแฟนคลับนะคะ อยากจะให้แฟนคลับค่ะ ได้เจอกับตัวเองนะคะ ในแบบที่แบบดูดีดูดีนะคะ น่ารักมากค่ะ และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมหากคุณชอบใจนะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า